หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและก็ความหมายของการศึกษาระบาดวิทยาเชิงพรรณนาไปแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้เราก็จะเรียนเรื่องกระบวนการขั้นตอนในการศึกษาระบาดวิทยาเชิงพรรณนาค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่แผนการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนนะคะ หรือว่า analysis plan ซึ่งแผนการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะช่วยเราในขั้นตอนของการเก็บข้อมูลได้อย่างเหมาะสมเลือกวิธีวิเคราะห์แล้วก็ใช้เครื่องมือทางสถิติได้อย่างเหมาะสมค่ะ โดยที่การเก็บข้อมูลอย่างเหมาะสมนั้นก็คือเราสามารถที่จะเก็บข้อมูลที่เราต้องการได้ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่เราเก็บมาได้อย่างเต็มที่นะคะ แผนการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็จะมีอยู่ หก ขั้นตอนนะคะ เริ่มตั้งแต่การตั้งคำถามในการศึกษานะคะ ระบุตัวแปรที่สนใจ แล้วก็รู้จักเกณฑ์คัดเลือกผู้เข้าร่วมการศึกษานะคะ ระบุแหล่งข้อมูล ระบุวิธีทางสถิติ และโปรแกรมสถิติที่จะใช้ แล้วก็สร้างตารางผลการศึกษาไว้ล่วงหน้าเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแผนการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยสามารถช่วยเราได้อย่างมากเลยเวลาที่เราจะเขียน proposal ในการศึกษานะคะ สเต็ปที่หนึ่งนะคะ การตั้งคำถามในการศึกษา เราก็จะเริ่มจากการที่เลือกหัวข้อที่เราสนใจเนี่ยแบบกว้างๆก่อน หลังจากนั้นเราก็จะศึกษาเบื้องต้นนะคะ เช่น ไปดูการศึกษาที่เคยทำมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อที่เราเลือก โดยพิจารณาในประเด็นที่ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน หรือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะหลังจากนั้นเราก็จะตีวงกรอบคำถามให้แคบลง แล้วก็เฉพาะเจาะจงกับประชากรหรือกลุ่มที่เราสนใจมากขึ้นนะคะ สุดท้ายเราก็จะตั้งคำถามอย่างเฉพาะเจาะจงเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาค่ะ สิ่งที่น่ารู้นะคะก็คือว่าการตั้งคำถามที่เหมาะสมเนี่ยอาศัยการฝึกฝน และกว่าจะได้คำถามการศึกษาดีๆสักครั้งหนึ่งก็อาจจะต้องผ่านการปรับคำถามหลายๆครั้งค่ะ องค์ประกอบของคำถามนะคะ ก็จะระบุ what who where แล้วก็ when ค่ะ what ก็คืออะไรที่เราต้องการศึกษา เช่นเราศึกษาเอาคำอะไร หรือเราต้องการศึกษาโรคไหนนะคะ ก็จะต้องมีการระบุอย่างชัดเจน who ก็คือระบุประชากรที่เราจะศึกษานะคะ where คือระบุสถานที่ว่าเราจะศึกษาที่ไหน ส่วน when ก็คือระบุช่วงเวลาที่เราจะทำการศึกษาค่ะ ตัวอย่างคำถามนะคะ เช่น ความชุกของผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยในกลุ่มผู้ใหญ่อายุ แปดสิบแปด ปีขึ้นไปในประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเท่าไหร่ เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า what ของเราก็คือความชุกของผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รับการวินิจฉัย Who ก็คือเป็นกลุ่มผู้ใหญ่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นป๊อปที่เราต้องการศึกษานะคะ Where ก็คือประเทศไทย เราทำการศึกษาในประเทศไทยนะ ไม่ได้แบบออกไปที่ประเทศอื่น แล้วก็ when ก็คือทำการศึกษาในปีนี้คือ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อันนี้เราก็จะได้กรอบคำถามที่ชัดเจนนะคะ สามารถที่จะทำให้ผู้ฟังหรือคนที่เราสื่อสารด้วยเนี่ยเข้าใจว่าเรากำลังจะทำการศึกษาเรื่องอะไรค่ะ หลังจากที่เราได้คำถามแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะกำหนดตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาค่ะ ซึ่งเราจะต้องระบุตัวแปรที่เราสนใจนะคะ ทั้งตัวแปรต้น ตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรควบคุมค่ะ สำหรับตัวแปรต้นนะคะ หรือว่า independent variable ตัวแปรต้นคืออะไรนะคะ ตัวแปรต้นคือปัจจัยที่จะส่งผลต่อตัวแปรตามนะคะ ก็จะต้องเกิดก่อนตัวแปรตามนะคะ อาจจะเรียกว่า exposure นะคะ เมื่อเราเขียนกราฟเนี่ย เราก็จะวางตัวแปรต้นเนี่ยอยู่ในแกน x นะคะ ส่วนตัวแปรตามก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามหลังจากการมีตัวแปรต้นนะคะ อาจจะเรียกว่า outcome โดยเมื่อเราเขียนกราฟเนี่ย เราก็จะวางเขาอยู่ในแกน y ซึ่งการได้มาข้อมูลของตัวแปรต่างๆเนี่ย ก็จะมีวิธีการได้ข้อมูลมาอย่างหลากหลายมากนะคะ อาจจะให้ผู้เข้าร่วมการศึกษาตอบด้วยตัวเอง หรือว่าเราจะไปวัดโดยตรงก็ได้ แต่ว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยอาจจะได้มาจากการวัดโดยตรงเท่านั้นนะคะ ตัวอย่าง ถ้าเราจะถามว่าคุณมีโรคความดันโลหิตสูงหรือเปล่า เราอาจจะสัมภาษณ์ก็ได้ หรือเราจะไปวัดโดยตรงก็ได้ หรือเราจะไปดูจากรีวิวเวชระเบียนโดยตรงเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสิ่งที่เราสนใจเป็นเรื่องของการมีโรคความดันโลหิตสูงโดยที่ยังไม่ได้วินิจฉัย อันนี้ถ้าไปสัมภาษณ์เราก็จะไม่ได้ข้อมูลเพราะว่าคนไข้ไม่รู้ถูกไหมคะ อันนี้ก็จะเกิดจากการวัดโดยตรงเท่านั้น คือเราต้องไปวัด ว่าเขามีภาวะความดันโลหิตสูงนะ แล้วเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นนะคะ อันนี้ก็จะต้องมาจากการวัดโดยตรงเท่านั้นค่ะ ข้อสามนะคะ หลังจากที่เราตั้งคำถามได้แล้ว ระบุตัวแปรที่เราสนใจได้แล้ว เราก็จะมาคัดเลือกประชากรศึกษากันค่ะ ซึ่งเกณฑ์ที่เราใช้ในการคัดเลือกประชากรศึกษานะคะ ก็จะมีอยู่สองเกณฑ์ คือเกณฑ์คัดเข้ากับเกณฑ์คัดออก เกณฑ์คัดเข้าอันแรกนะคะ inclusion criteria อันนี้ก็คือตาม target population ที่เราสนใจเลยค่ะ ว่าเราสนใจที่จะทำการศึกษาในประชากรกลุ่มไหน มีคนเขาเป็นใคร เพศอายุอย่างไร อยู่ที่ไหนนะคะ มีอาการหรือเปล่า มีหรือไม่อย่างไร แล้วก็เราจะทำการศึกษาในช่วงเวลาไหน ซึ่ง inclusion criteria ก็จะขึ้นอยู่กับคำถามของการศึกษาของเรานะคะ อย่างเช่น เราต้องการที่จะศึกษาประชากรชายหรือหญิงก็ได้ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ที่มารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินด้วยเรื่องอาการที่สงสัยหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน สถานที่ก็คือเข้ามารับการศึกษาในโรงพยาบาลในอำเภอ A นะคะ ในช่วงเวลา หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์คัดเข้านะคะว่าคนทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงถ้าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลในอำเภอ A ในช่วงเวลานี้นะ เขาก็จะเข้าเกณฑ์คัดเข้าของการศึกษาเราค่ะ ส่วน exclusion criteria เนี่ยก็คือจะเป็นเกณฑ์คัดออก ซึ่งอันนี้ต้องระวังนะคะว่า exclusion criteria ไม่ใช่ลักษณะตรงข้ามกับ inclusion criteria แต่ว่ามันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเมื่อเข้ามาในการศึกษาเราแล้วเนี่ยไม่สามารถร่วมการศึกษากับเราต่อไปได้ เช่น เขาอาจจะไม่สามารถให้ข้อมูลสำคัญบางอย่างได้ หรือเขาไม่ยินยอมที่จะให้ข้อมูลนะคะ ตัวอย่างเช่นเป็นผู้ป่วยที่ไม่ยินยอมเข้าร่วมการศึกษานะคะ สมมุติว่าเราศึกษายาเบาหวานชนิดใหม่เนี่ย เราอาจจะคัดเลือกประชากรที่เราสนใจเข้ามาแล้ว ปรากฏว่าต่อมาเขาตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรนะคะ เราก็จะต้องคัดเขาออกไปจากการศึกษาค่ะ สมมุติว่าคุณกำลังจะทำการศึกษาความชุกของปัจจัยเสี่ยงของการป่วยด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดในกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตอนนี้มีคนสมัครเข้ามาร่วมการศึกษากับคุณแล้ว สี่ร้อยเก้า คนนะคะ คุณตั้ง inclusion criteria ไว้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ อายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ มีอาชีพเกษตรกร อาศัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยอย่างน้อย หนึ่ง ปีนะ แล้วก็ยินยอมเข้าร่วมการศึกษานะคะ โดยที่การศึกษาของคุณจะ exclude หญิงตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเนี่ย ดูสิคะว่าคนเหล่านี้เข้าเกณฑ์การศึกษาของคุณหรือเปล่า คนแรกเป็นผู้ชาย ห้าสิบห้า ปี เป็นเกษตรกรนะคะ อาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ยินยอมที่จะเข้าร่วมการศึกษาเราแล้ว เป็นเพศได้ อายุได้ อาชีพได้นะคะะที่อยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ยินยอมให้เข้าร่วมแล้ว นี่ก็คือ meet inclusion criteria เราหมด แล้วก็ไม่ไม่อยู่ใน exclusion criteria อยู่ด้วยถูกไหมคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นหญิงตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรคนที่สองค่ะ เป็นหญิง สามสิบสอง ปี อาชีพครูอาศัยอยู่ในภาคเหนือ แล้วก็กำลังตั้งครรภ์ อย่างนี้เข้าไหมคะอ่ะก็ต้องไม่เข้านะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเพศเนี่ยได้อายุได้ละ แต่ว่าอาชีพไม่ได้นะคะ ที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเข้ากับ exclusion criteria ของเราคือกำลังตั้งครรภ์อยู่ เขามาเข้าร่วมกับเราไม่ได้นะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ ก็เป็นชาย หกสิบเอ็ด ปี เป็นตำรวจอาศัยอยู่ในภาคใต้ แล้วก็ยินยอมแล้วด้วย อันนี้อยู่ได้ไหมคะไม่อยู่ถูกไหมคะ เพราะว่าถึงแม้ผู้ชายได้อายุได้ แต่ว่าอาชีพเนี่ยไม่ใช่ ที่อยู่ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการที่เราจะคัดเลือกประชากรศึกษาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อ สี่ แล้วนะคะ หลังจากที่เรากำหนดกลุ่มประชากรที่เราสนใจได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องดูว่าข้อมูลที่เราอยากได้ เราอยากศึกษาตัวแปรอะไรในประชากรกลุ่มไหน เราก็ต้องมาดูว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะได้ข้อมูลจากเขาเหล่านั้นเนี่ย เป็นแหล่งข้อมูลเราต้องเอามาจากไหนนะคะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆนะคะ คืออย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นเราจะต้องทำเอง เขาเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมินะคะ คือเราจะต้องไปเก็บข้อมูลเองโดยที่ผู้ทำการศึกษาเป็นผู้ทำเป็นผู้ออกแบบแบบฟอร์ม แล้วก็ไปสัมภาษณ์ จะเป็นสัมภาษณ์ต่อหน้า เป็นโทรศัพท์ เป็นอีเมล หรือว่าเป็นออนไลน์ยังไงก็ได้ เราจะต้องเป็นผู้ออกแบบ การเก็บข้อมูลเองแล้วเราก็ดำเนินการเก็บข้อมูลของเราเอง ซึ่งอันนี้ข้อดีก็คือเราก็จะได้ในสิ่งที่เราอยากได้ถูกไหมคะ ตรงกับความต้องการของโปรเจกต์เรา แต่ว่าข้อจำกัดก็คืออ่าเราก็ต้องลงแรงหน่อยเสียค่าใช้จ่ายมาก อาจจะใช้ระยะเวลาเก็บนาน ในขณะที่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราสนใจในกลุ่มประชากรที่เราสนใจเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้ว ซึ่งเราเรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิหรือว่า secondary data นะคะ ซึ่ง secondary data เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลที่มีคนอื่นเขาเก็บมาไว้อยู่ละ อาจจะเป็นโปรเจกต์อื่น หรือเป็นข้อมูลจากระบบเฝ้าระวัง หรือเป็นระบบข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่แล้ว ถ้าเราจะใช้ข้อมูลจากแหล่งนั้นเนี่ยข้อดีก็คืออาจจะประหยัดเวลาเราประหยัดทรัพยากรเรา เราไม่ต้องไปออกแรงเก็บเองนะคะ ในบางครั้งเครื่องมือที่เขาเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ยอาจจะมีมาตรฐานหรือว่าถูกตรวจสอบมาอย่างดีแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปทำใหม่เราก็ต้องมีการทดสอบเครื่องมือเครื่องมือเก็บข้อมูลนั้นใหม่ แต่อันนี้คือถ้าเกิดเขาเก็บมาอยู่ละ เราก็ข้อมูลก็จะได้อาจจะได้มาตรฐานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าข้อเสียของข้อมูลประเภทนี้นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่คนอื่นเก็บมาแล้วเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้มีตัวแปรทุกตัวที่เราต้องการนะคะ นิยามต่างๆที่เขาเก็บเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับเรา ข้อมูลเองก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากนักนะคะ บางทีในบางฐานข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่มี identifier นะคะ คือเราไม่รู้ว่าชื่อผู้ป่วยเหล่านั้นเป็นใคร เราอาจจะไปลิงก์กับข้อมูลฐานอื่นๆยากนะคะ และในบางทีเนี่ยในบางแหล่งข้อมูลถ้าเกิดว่าจำกัดการเข้าถึงจริงๆ เราก็อาจจะเข้าถึงไม่ได้นะคะ หลังจากที่เรารู้ละว่าเราจะไปเอาข้อมูลมาจากแหล่งไหน เราก็จะต้องรู้ว่าเราจะใช้สถิติอะไรนะคะ ใช้โปรแกรมอะไรในการวิเคราะห์ ซึ่งโปรแกรมต่างๆเนี่ย ตอนนี้ในตลาดก็จะมีโปรแกรมสถิติให้เลือกมากมายนะคะ อย่างเช่น EpiInfo หรือว่า R ที่จะฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าโปรแกรมสถิติอื่นๆ อย่าง เอส พี เอส เอส Stata หรือ เอส เอ เอส เนี่ยอาจจะต้องมีลิขสิทธิ์แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะ พอเรารู้แล้วว่าเราจะวิเคราะห์อะไรนะคะ ด้วยสถิติประเภทไหน สุดท้ายเราก็จะมาสร้างตารางที่เรียกว่า dummy table ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางตัวอย่างตาราง dummy table นะคะ เมื่อเราต้องการศึกษาความชุกของโรคความดันโลหิตสูง ตามปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ในประชากรไทยในปีระหว่างปี หกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ นะคะ เราก็จะเห็นว่า dummy table เนี่ยเป็นตารางที่เกือบสมบูรณ์ละ จะมีทั้งชื่อตารางที่ complete นะคะ มีบุคคลเวลาสถานที่ชัดเจนนะคะ มีชื่อแถวและชื่อคอลัมน์นะคะ ว่าเราจะแสดงข้อมูลอะไรบ้าง แต่ว่าข้างในโบนะคะ ไม่มีข้อมูล อันนี้ก็จะเป็นตัวไกด์ค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เราอยากได้จากการศึกษา ผลการศึกษาของเราหน้าตาเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นแผนที่เราจะวิเคราะห์เมื่อมาดูเปรียบเทียบกับ dummy table แล้วมีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมหรือเปล่านี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลการศึกษาที่เราคาดว่าเราอยากได้นะคะ ก็จะเป็นตัวกำหนดขั้นตอนต่างๆที่ผ่านมานั่นเองค่ะ